สวัสดีค่ะ ในฐานะผู้อำนวยการหลักสูตรการจัดการมหาบัณฑิต การจัดการการท่องเที่ยวและบริการแบบบูรณาการภาคพิเศษกรุงเทพ อาจารย์ขอต้อนรับนักศึกษาทุกคนนะคะ เข้าสู่ครอบครัว GSTM ค่ะ ถือว่าที่นี่เป็นบ้านหลังที่ 2 ของนักศึกษาก็แล้วกันนะคะ วันนี้น่าเสียดายจริงๆว่า เพราะว่าอาจารย์ติดภารกิจการสอนที่ศูนย์ภูเก็ตนะคะ แต่ว่าก็ยังส่งใจไปถึงนักศึกษาที่กรุงเทพอยู่นะคะ โดยส่งผ่านคลิปตรงนี้นะ แล้วก็อาจารย์เชื่อแน่ว่านักศึกษาเลือกสถาบันการศึกษาที่ถูกต้องแล้วเนาะนะคะ เนื่องจากว่านักศึกษาจะได้พบกับคณาจารย์ทุกๆท่านนะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญ มีองค์ความรู้ มีประสบการณ์ มีทักษะที่หลากหลาย นักศึกษาจะได้รับความรู้อย่างเต็มที่นะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะเน้นในเรื่องขององค์ความรู้ที่สามารถนำไปสู่การปฏิบัติได้ในอุตสาหกรรมจริงๆนะคะค่ะ ถ้าในระหว่างที่นักศึกษาศึกษาอยู่นะคะ แล้วก็มีปัญหาหรืออุปสรรคใด ๆ ก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนของที่นี่อาจารย์เปิดรับเปิดประตู 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อต้อนรับนักศึกษาค่ะแล้วในระหว่างที่นักศึกษาศึกษาอยู่ นักศึกษาจะได้อยู่กับครู แล้วก็คณาจารย์เจ้าหน้าที่ที่น่ารักทุกคนนะคะ อยู่ที่นี่ประมาณ 2 ปี แล้วก็อาจารย์อยากเห็นนักศึกษาทุกคนอยู่ที่นี่อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็เก็บเกี่ยวประสบการณ์ต่างๆ ให้ได้มากที่สุดเช่นกัน แล้วก็นำประสบการณ์ตรงนี้ไปประยุกต์ใช้กับอนาคตนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณมากๆ แล้วยังไงพบกันที่กรุงเทพนะคะ ขอบคุณค่ะ